ความปั่นป่วนของห้องนะครับนี่คือตาบีมที่กำลังก่อน
ไม่หรอก
ไม่รอเขาเหลือครับดูครับดู อ่าได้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 
โน่อยู่ไหนท่านโน่ขอยืมก่อน
ให้ให้จีโน่ยืม เนี่ยครับเขาลอกใหญ่นะทุกคน
ก็เสร็จแล้ว
คนไก่เนี่ยกูอะไรกูได้เขียนมาเนี่ย
เออใช่ Messenger
นี่โจทย์ข้อหกโจทย์ข้อหก คุณบอกไปที่เสร็จแล้ว
อันนี้คนนี้ก็พยายามเขียนมากนะครับ อ๋อพี่ <laughs> อันนี้คือพี่อ้วนของเรานะครับ <laughs> คนนี้บีบีคือก็กำลังจะลอกอย่างหนักนะครับทุกคน เสร็จนะครับเนี่ย
ก็เสร็จแล้ว
ข้อห้าครับไม่เสร็จเลยไม่ลอกเขาละ
แป๊บเดียว
<laughs> แป๊บเดียว เจอบนกระดาน ความปั่นป่วนของห้อง มา
ยังยังไม่เสร็จทีไม่เสร็จ
เขาบอกครูถ่ายความปั่นป่วนของห้องเขาเลยครู ลอกใหญ่ครับทุกคน
ไม่สงสารเพื่อนที่ต้องทำงาน
เขาไม่ทำหรอกครับครูไม่ต้อง
เขาหนีเลย หนีเลยครับ โอ้โหลายมือดูลายมือดิ
เขาจำเป็นจริง
โอ้โหลายมือ
รีบครับ
<laughs> ลายมือ
มาดูบ้านผมไม่ได้มา
<laughs>
ตื่นสายครับ
ตื่นสาย
แล้วมาจะไม่ก็ได้ครับครู
ๆแต่ว่าพี่ตีมันก็เกินไป
อ๋อครูเป็นอย่างนี้เลยเด้อผมอุตส่าห์ตั้งใจทำ
ขี้โม่
โอเคครับ
ไหนไม่โดนว่าเฉย
ครูนี่โดนด่า
ดูมัดไม่โดนว่าใส่กระดาษ
เอ้ยมันไม่โดนว่า
มาเด็กดีเกินมาเด็กดีเกิน
ก็ให้บีมร้อนใช่ไหมครูคนเนี้ยก็ให้บีมร้อน
แล้วอะไรต่อวะ แล้วอะไรต่อ
ทีเขาให้เร็วๆรีบทำเขาจะได้ลอกอีก
เนี่ยบนกระดานอ่ะ
ไม่เขาจะลอกแก
โอ้อะไรวะ แม่งรอดกูอ่ะ
เครื่องคิดเลข
เขียนก่อนกลับมาแล้วให้เพื่อนรอบเหมือนเดิม ไอ้คือแก๊งเด็กเรียนนะ
ใครครับง่าย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเว้ยน้ำแข็งเขาไม่ไม่จัดเลย
เนี่ยต่อแล้วจีโน่ แล้วไงต่อ
โอ้ได้อะไรเนี่ยโอ้ my god
อะไร
ดูสิดูสิดูสิ
ดูอะไร
อะไรเนี่ยอะไรโอ้
เล่นอาวี ใครจะท้าก็มาดิ
ได้อะไรเนี่ยเปิดกล้าบ้างเลยนะ นี่ออกซะเลย อาร์ โอ วี นะนะ
ขอดูรูปคู่จิ้นใหม่ดิ
กดติด
ไอ้แฟนกับอีฟ้า
อ่า
คู่จิ้นใหม่
หาคู่จิ้น
ได้ไม่มีเขียนหรอก
ไม่หลอกกูอ่ะ
หนูยังอยู่ ฟ้าจริงๆ งานหงอ่ะ
ควาย
ไอ้ปรับภาพกราฟิกทำไมมันมันไม่ค่อยชัดเลยวะ ตอนนี้เขาลอกอย่างหนักแล้วทุกคน
กูว่ากูว่าแล้วมึงเพื่อนรีบ
นี่คือการทำการลอกอย่างหนักนะทุกคน
สองสอง
ดูลายมือเลยครับทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย
สวยยังไม่ได้สัตว์
โคตรสวยทุกคนเลย
สอง ศูนย์จุดสอง
เอามาเล่นสักรอบดิ
อะไรเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ข้อหกก่อนให้เราเล่นก่อน
เอาเดี๋ยว ทำก่อนนะ
โอ้เกินไป
ไม่เสร็จแล้วคิว
แค่แปดร้อยลำ
เฮ้ยก๊อปปี้ก๊อปปี้
ก็ต้องเอาแปดแปดร้อยลบสี่สิบเด็
นี่
มันมันก็ต้องเอาแปดร้อยลบสี่สิบ
ใช่เฮ้ยไม่ ต้องเอาหนึ่งร้อย
อันนี้คนมีที่กำลังลอกคนนะ
อย่า
ทำไมอ่ะ
ถ่ายกู
ทำไมอ่ะ เมื่อไหร่มึงจะเสร็จเนี่ย
เสร็จแล้ว คันตีน
คันไข่
ไข่ไม่คันหรอกไข่ล้างทุกวัน
มันต้องบวกศูนย์จุดหนึ่งด้วยแน่
กี่รอบวันหนึ่ง
ชักทุกวันเลย นี่ใกล้เสร็จแล้วที แกแกต่อแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ทำตอบอยู่นี่
แกเสร็จแล้วรอแป๊บนึง
ตอนนี้พี่กำลังลอกคนอื่น เฮ้ยช่วยตัวเองบ้างดิหัดช่วยตัวเองบ้างดิ
ไม่ขี้เกียจ
ช่วยตัวเองอ่ะเข้าใจปะ คำว่าช่วยตัวเองอ่ะ เราเป็นหน้าเด็กน้อย
ไม่เดี๋ยวไม่เสร็จ โนโน
โอ้ ตีป้อมใหญ่ตีป้อมใหญ่ เบาๆเลยครับ
ๆศูนย์จุดสิบแปด
โอ้ my god รอบใหญ่เลย อันนี้คุณวี
เชียร์เก็ต
เออครูก็ไม่ทำเลยอ่ะ
เอาเร็ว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  เสร็จแล้วเนี่ย โอ้ลายมือ โอ้ลายมือเลขสอง ไม่เป็นไรครับครู
จำไม่ได้ก็ไปถามเพื่อน
ยังไม่ได้ส่งเลยครูเหลือข้อเดียว อ๋อไอ้กล้องปลอม
ข้อหนึ่งนี้
อ๋อมันยาวเท่าบีม
ขอดูข้อหนึ่งหน่อย
โอ้
โอ้ข้อหนึ่งยังไม่เสร็จอีกอ่ะ
เออไม่เขาเขาเสร็จแล้วแต่ครูบอกว่ายังไม่มีคำตอบ
ฮะ
ยังไม่มีคำตอบ
เดี๋ยวดี
เดี๋ยวดูเบิร์ดดูก่อน ให้มันเอาคนมารอก
อันนี้ผิดหมดเลยอันนี้ผิดหมดเลย
เฮ้ยมา ไอ้ไอ้น้องบ่าว
ดูดูข้อหนึ่งก่อน
ดูมัดดิ ไอ้น้องบ่าวอีกคนนี้ลอกผมอีกแล้วนะ น้องบ่าวน้องบ่าวน้องบ่าว
เขาไม่ได้ข้อหนึ่งครับ
น้องบ่าวยังไม่ได้ข้อหนึ่งเลย
ผม
โอ้ my god ปลายมือคนนี้ก็
สุดยอดครับสุดยอด
โคตรโคตรพ่อโคตรแม่สุดยอดครับทุกคน อ๋อ
อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมนะครับชื่อ บี เอช ซันโฟ เก้าเก้าเก้า ครับ
แปะลิงก์ไว้ติ๊งติ๊ง
แต่ลิงก์นะขึ้นลิงก์นะครับผม
ขึ้นลิงก์ขึ้นลิงก์ TikTok ของน้องวีนะ
ครับ บี เอช ซันโฟ เก้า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  เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ เอาง่ายๆก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผม
เก้าเก้าเนี่ย
บี เอช
เออไปก็ โคตรช้าเลยเพื่อน เพื่อนโคตรช้าเลย
โอ้คุณก็รีบเกินไปเนาะ
รีบไงจะไปส่งงาน
นี่ครับของคุณน้องทีครับเอาเราเอามาเทียบกับของผมนะ
ตามมาคิดเลย โอ้ยแม่ลั่นหู
ทุกคนมันไม่มันไม่ได้ทำเองนะมันหลอกคนที่ชื่อว่ามัดครับทุกคน
แม่ลอกนี่ทำเองจริง
ไม่เชื่อครับทุกคนอย่าไปเชื่อมันไอ้บิ๊ก
ทำเองทำเองจริง
ไอ้บิ๊กมันตอแหลปากมันตอแหลครับทุกคนปากมัน
มาขึ้นลิงก์ให้เลยอ่ะ
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นลิงก์ให้เขาด้วย TikTok เขาชื่อ บี เอช ซันโฟ เก้าเก้าเก้าครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มีลงอะไรบ้างครับอันนี้คือลงอะไรบ้างครับ
ลงแล้วครับลงคลิปได้ประมาณสักสี่ห้าคลิปนะครับ
เชี่ยหน้าแดง
ผมเขินนะเขินนะครับผมเขิน
หน้าแดง หน้าแดงหน้าแดง อ้าวยังเสร็จแล้วแป๊บเดียว อ่า ความปั่นป่วนของห้อง
เดี๋ยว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 ทุกทีกูสายเร็วอ่ะไอ้
ถ่ายรูปไหม
เอาแกแกมาแกมาแก้เหรอ
เอ้ยเฟี้ยวเสร็จข้อข้อหกยัง
เสร็จแล้ว
เอ้ยมาดูด้วยขอดูด้วย
ยัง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 ไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
จริงเปล่า
เฮ้ยไอ้คอ
อะไรมึงไม่ มึงไม่เสร็จข้อนี้เหรอ
ยังไม่ได้ทำไม่ผิดไง
เอ้าไม่มาไงเมื่อวานน่ะ ฮะ
เปียกข้อขอลอกข้อข้อหกเลยดิ
ไม่ยังไม่เสร็จ
เอ้า
เข้าใจกันนะมึงไม่ได้มา
เดี๋ยวก็ดูข้อหกคนเดียวยังไม่เสร็จเนาะ อยากหกกูติ๊กถูกอ่ะ
เพื่อนแม่งเลี่ยมเนี่ย อ๋ออยู่นี่เอง มึงจะถ่ายทำไมกูรู้คำตอบ
ขอดูนะ เดี๋ยวดิ หาดกูกูลองลอกได้เลยว่ามึงเหรอไอ้นี่ก่อน อ่าหัวหน้าหัวหน้าไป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  ความเป็นเปิดของห้องนะทุกคนวันนี้พาไปชมกัน ครูครับปิดห้องขังสองคนนี้ไว้เลยนะครู ปิดห้องขังขังขังสองคนนี้นะครู เอาเด้
อย่าลืมไปติดตามผมนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันสั่นนี่เนี่ย
ช่างอะไรช่าง อะไร
TikTok TikTok ครับ
ตอกอะไร
บี เอช Sun โฟร์ ครับ
เวซันโกกะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เออเออ เออเออ อันนี้คุณออโต้หันหน้านะครับหันหน้านะครับโอ้รอเท่ครับโอ้
นี่ครับ
ไม่ไม่เข้ากล่องอ่ะ
ซาร่าครับ
แค่ตักเตือนแล้วถ้ารอบถ้ามีรอบต่อไปคือไล่ออก
กูยัง
ผู้ผู้ปกครองไม่ต้องมาไม่ใช่เหรอ
แล้วก็โดนหักคะแนน
ไม่ถ้ามันยังไม่ถึงร้อยคะแนนเลยครูอย่าปัญญาอ่อนถ้าแบบว่าเรายังนี่เขาครั้งแรกเอง
อ๋อ โอ้ my god น่าหล่อเท่ งอ
มึงจำหน้าคนนี้ได้ไหม
คนนี้ครับที่ที่อยู่ในคลิปหนึ่งครับ
คือไง
เขาไม่มีอารมณ์เลยคนนี้
ก็ตึงอะนะ
<laughs> ตึงด้วย
นั่นน่ะบอกน่าสุดมาตึง
ไหนวะ นี่นะเดี๋ยวมาแต่งโอ
เขาแค่ครั้งเดี้ยวเองค่ะยี่สิบสี่ตัว
ย วันนี้เหรอ ลงในคันเทก่อน ฮะ ทั้งหมดนะ หลบดิมัดหลบดิ โอ้ยกบตกกบตก อันนี้ก็กำลังไปเตรียมเรียนวิชาต่อไปนะ ก็อยู่อาคารนี้กัน โอ้ยแดดแรงแดดแรง โหต้นนี้เป็นเด็กเยี่ยมมากเลยทุกคน เฮ้ย
โดนยาน
โอเคทุกคนมาถึงวิชาต่อไปละ แนะแนว
เขาหนีไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบตัว
ฮะ สองร้อยคูณสิบ เข้าไปเข้าไปเดี๋ย โอ้ ช่อง YouTube ผมผมว่ามันช่อง YouTube ก็กระจอกมากเลยเนาะใช่ไหม ช่อง YouTube ก็กระจอกมากเลย <sighs> คุณโตเป็นเด็กเรียนมากเลยนะคุณ เขาได้เกรดสี่ ลายมือสวยนะคุณลายมือสวย ห้ามใส่หน้าด้วยครับ ไปละ
กระจอกว่ะ เก่งนะเก่งแล้ว ลูก
อ่าเก๊กด้วยเก๊กด้วย คือแอ๊กแอ๊กอ่ะ แน่แน่แน่ดูดูดูมีรายการมือถือแล้วโหดจัดบ้านรวยบ้านรวย อันดับไปละ <laughs> โตว่าต้องต้องมาเข้าเข้าช่องนี้ด้วย
ไอ้ขี่เก๊ก
โดนด่าขี้เก๊กเลย อ่าขี้เก๊กเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ยิ้มด้วย <laughs> โอ้อารมณ์ดีนะนี่ เด็กปั๊มสำเร็จไหมครับเอ้ยเอ้ยโอ้ยิงยิงแล้วก็โง่อะไรวะ เด็กๆทำร้ายอ่ะ เพื่อนซีนตัวแสบ
งมกะลาภพ
โอ้หน้าดำ
งมกะลาภพ
หน้าดำหน้าดำเก๊กดิเก๊กดิ
เดือนเป็นเดือน งมกะลาภพ
กินนมซะกินนมแล้วทรงพลังอ่ะนะ
โอ้ยพิมพ์ตายแล้วพิมพ์ ไม่ตายพิมพ์มันเกิดก่อนอย่ายี่ตูด
หอยหัวหน้าห้องกำลัง หนวกหูแล้วทุกคนดูดูดู
บอกแล้ว
เอาละปิดคลิปเท่านี้อาจจะมีภาคต่อไปก็ได้อ้าวอยากปิดใช่ไหม น่านะ อาจจะไปดูตอนกลับบ้านดูเป็นจะเป็นอย่างไรนะ
เหลี่ยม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 ได้เหลี่ยมได้
<laughs> ก็แต่งหน้า ไอ้ดูอันนี้อะไรไม่รู้นี่อ๋อเชื่อ โอเคครับครูลงข้างล่าง เฮ้ยดูคนบ้าคนบ้า
ไม่ออกบีม อะไร ขนาดบีมชนะไม่ได้เลย
เอาเลยเลย
ทีมาดิไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะท่านพี่ ไม่รู้เลย
ไอ้อะไร
มัดมาหาเธอมาหน่อย
ยังไม่ได้เลยไม่ได้แล้วเนี่ย ให้ได้อะไรเพื่อน แก๊งอะไรเนี่ยโอ้โห มองหน้ามองหน้าโอ้ เนี่ยผู้ใหญ่ต้องโน่นน่ะ ตั้งมานี่ เอา ลืมโม่ลืมเลยวะ นี่รออะไรครับเนี่ย เอาดิเอาดิฮะ
โทรศัพท์ผมครับอย่า
เฮ้ยอย่าอย่าอะไร
อ้าวขอโทษครับที่ผมโกหก
โอเคเดี๋ยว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 นี้เองส่งเองส่งให้เขานะ
เออ
คลิปอะ การทำนายคือคำเทพนะทุกคน อะไรครับพล
เก็บมาเลย อาคาพล
โอ้อะไรวะ
ใครใคร เอ๊ะทำอะไร
แล้วนี่ตัวอีด้วยเหรอ
เอาใช้คะแนน เก้า ดีนะพัดเอ้ย คือยังอ่านไม่ถึง
ว่าอะไรนี้เออหรือเปล่า
ฮะ โอ้ผลลัพธ์ผลลัพธ์ของผม
ขึ้นมาเละเลย
เอ็งได้อะไรเอ็งได้เป็นอะไร เอ็งได้เป็นอะไรผลลัพธ์เอง
ครูอนุบาล
ไหนเอ็งได้เป็นอะไรเอ็งได้เป็นอะไร
ครูสอนวิทยาศาสตร์
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกันเสมอ ไหนไหนไหน
คุณนักวิทยาศาสตร์
โอ้โห
ครูอันนี้ดีเหมือนกัน
เนี่ยวิทยาศาสตร์ก็มี
ดูหน้าสอง
ตั้งเอวีก็มี
ไหนไหน
ไม่เป็นไรครับทุกคน
ผู้พิพากษา ผู้นำทหาร
จักรพานจักรพาน อ๋อ ไหนเก่งดิเก่งดิ
นะ
เก่งดิเก่งดิหน้าขาวเนี่ย อ่าคุณวีของเรา
นะผมรอดนะครับทุกคนดู
หน้าจะอ้วนไปหน่อยแต่ใจสะอาดนะทุกคนนะ
ครับทุกคนครับครับผม
อันนี้มาดูคุณวีนะเอ๊ะ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองครับเพื่อนผมเองเนี่ยเสื้อขาวทุกคน
ที่มันถือเสื้อแดงนะนี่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 
เพื่อนรักผมเลยคนเนี้ย
เอาปะล่ะฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะฮะเอาปะล่ะ เอ๊ะไอ้นี่เป็นไรดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ยกินของเขาดีได้เขาได้เป็นครูด้วย
ไหน อะไรล่ะ
อ้าวตรงไหนอะ
โอ้ของไอวี เออฮอตอ่ะ ไหนดูดิ อันนี้ของคุณจีโน่นะ เฮ้ยช่างภาพก็ดีนะ จีโน่ช่างภาพจีโน่ เฮ้ยจีโน่เป็นเอาแบบซอฟต์แวร์ว่ะ